และสุดท้ายก็คือแสดง ค่า sum x หารด้วย n นี่คือค่าเฉลี่ย นะครับ นี่ก็คือลักษณะของโจทย์ที่เราจะอะไรครับ โจทย์ที่เราจะใช้กรณีที่คุณคิดว่าโจทย์ข้อหกนะครับ คิดว่าโจทย์ข้อหกเป็นลักษณะของการรู้จำนวนรอบที่แน่นอน รู้จำนวนรอบที่แน่นอนคือ คือตัวไหน ตัวที่ผมลืมมาสินะครับ อ่าแทรกบรรทัดนะครับ รับค่า รับค่า n นะครับ ตรงนี้คือ ตรงนี้คือจำนวนตัวเลขนะครับ รับค่า n คือจำนวนตัวเลข นั่นเห็นไหมล่ะ ก็คือที่ที่บอกว่า ที่บอกว่าให้เขาระบุขนาดของ n มานะครับ ให้เขาระบุขนาดของ n มา แล้วเราก็เอาขนาดของ n ตัวนี้แหละครับ มาเป็นเงื่อนไขของการนับจำนวนรอบ i น้อยกว่า n ทำในขณะที่ i น้อยกว่า n นะครับถามถามว่าทำไมไม่น้อยกว่าเท่ากับ ก็เนื่องจากว่าเราเรานิยามตัวแปร i เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ถึงน้อยกว่า n เท่ากับอ่า n ลบหนึ่งนะครับ มันก็คือทำจำนวนรอบเท่ากับ n นั่นแหละครับ เราเริ่มตั้งแต่ศูนย์เฉยๆ แต่พอคนบอกว่าผมชอบเริ่มต้น i เท่ากับหนึ่งได้ครับ แต่ตรง condition ตรงนี้ของคุณจะต้องเป็นอะไรครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ n มันถึงจะเท่ากันกับจำนวนที่คุณต้องการอะไรครับ ต้องการรับเข้าไปนะครับคำถามต่อไปคือ อาจารย์มันมันมันจำเป็นที่จะต้องใช้ loop for ไปถามเขาว่ากี่รอบไหม มันก็ไม่ได้จำเป็นหรอกครับ มันก็เป็นทางออกที่ง่ายๆ โง่ๆ แล้วมันมีทางออกอื่นอีกไหมล่ะ มันมีทางเลือกอื่นไหม มี alternative choice ไหม บางคนบอกว่า มันก็น่าจะมีอยู่นะ คือโลกนี้มันมันมันหาคำตอบ มันไม่ได้หาคำตอบเพียงเพียงแค่อะไรครับ เพียงแค่วิธีการเดียวหรอกครับ มันมีหลายคำตอบ เช่น for ถาม n เขาก่อนนะครับ for ถาม n เขาก่อน while ล่ะ while ล่ะ ก็อาจจะถามเขาว่า หมดหรือยัง อันนี้ก็ถามเหมือนกัน อะไรน่ารำคาญกว่ากัน ระหว่างคีย์ตัวเลขไป แล้วก็ถามเขาว่าหมดหรือยัง คีย์เลขไปหมดหรือยัง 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 หรือนะครับ อืม อ่ะ while หรือ do while นะครับ บวกกับ break บวกกับ continue อะไรทั้งหลายแหล่นะครับ บอกว่างั้นถ้าอยากหยุดนะครับ หยุดโดยการพิมพ์เลขอะไรบางอย่าง แต่ต้องเป็นตัวเลขนะ เพราะเราต้องการตัวเลขไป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 บวกนะครับ เราต้องการอ่าอย่างเช่นพิมพ์เลขเอ่อลบเก้าเก้าเก้าเหมือนเมื่อกี้นี้อ่ะลบเก้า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 มันจะต่างกันตรงไหนล่ะครับ ระหว่างถามเขาว่าหมดหรือยังนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือถ้าต้องการหยุดให้พิมพ์เลขลบเก้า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 นะนึกภาพไหมครับ นี่คือวิธีการของอะไรครับ ของตัวเลือกอื่นๆ ก็ในเมื่อเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เราก็ต้องถามเขาว่ามันหมดหรือยังล่ะ หรือมีคีย์ทางลัดนะ ก็คือถ้าอยากหยุดให้พิมพ์เลขนี้นะ ก็ไม่น่าเกลียดหรอกครับ ทุกอันไม่น่าเกลียด ไม่ว่าจะเป็น loop for ก็ไม่น่าเกลียด ถามเขาว่าหมดหรือยังก็ไม่น่าเกลียด หรือให้พิมพ์ตัวเลขโค้ดที่ต้องการหยุดก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่อีกสองตัวนี้สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคืออะไรรู้ไหมครับ ตัว n จำนวนตัวเลข ที่จะใช้หารนะครับจำนวนตัวเลขที่จะใช้หาร คุณพิมพ์เลขลบเก้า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 เข้าไปปุ๊บคุณจะไปบวกเข้าไปใน n นะนะครับ คุณจะไปบวกเข้าไปใน n นะ เดี๋ยวอะไรครับ เดี๋ยวค่ามันจะเพี้ยน อ่ะเรามาดูนะครับ ผมจะลองใช้แบบแบบ do while ถามเขาว่าหมดหรือยังนะครับ ผมจะใช้แบบ do while ถามเขาว่าหมดหรือยังนะครับ อย่ารำคาญโปรแกรมผมล่ะ ผมจะเขียนโปรแกรมแบบ <laughs> แบบง่ายๆนะครับ ตกตรงไหนเราก็เอา cursor ไปจิ้มแล้วก็กด enter ลงมา <laughs> นะครับ อ่ะโอเค ผมจะสาเอาแรกก็คือถามว่าหมดหรือยัง ถ้าหมดแล้วนะครับ ถ้าหมดแล้วก็ตอบ yes ถ้าไม่หมดตอบ no อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือต้องการหยุดไหม ใช่ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเคครับ งั้นผมก็จะเริ่มต้นเลย มันจะมีตัวแปรกี่ตัวแปรละหนึ่งตัวแปร character ที่เอาไว้เก็บคำตอบ สอง ตัวแปรนับจำนวนรอบ สาม ตัวแปร ตัวแปรค่า x สี่ ตัวแปร ตัวแปรอะไรครับ ตัวแปรค่า sum อ่ะโอเคครับ เหมือนเดิมนะครับ sum x เป็น int เท่ากับศูนย์นะครับ ว่า i จำนวนรอบเป็น int เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ว่า x เป็น int ไม่ต้องนะครับ แล้วก็ character ch นะครับ เป็นคำตอบว่าจบหรือยังเป็น character ไม่ต้องนิยาม แล้วผมจะ แล้วผมจะอะไรครับ แล้วผมจะถามว่าหมดหรือยัง ถ้าหมดหรือยัง ถ้าหมดหรือยัง ผมจะ ผมจะใช้ do while do while มันต้องรับเข้าไปหนึ่งรอบ ถ้า do while มันต้องรับเข้าไปหนึ่งรอบ อืม ถ้าเขาไม่มีตัวเลขคีย์ใครช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้ผมได้ครับ ถ้าเขาไม่มีตัวเลขคีย์เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่า เอามองมุมบวกก่อนแล้วกัน เขามีอย่างน้อยหนึ่งตัว ช่วยกันแบบนี้แล้วกันนะ เขามีอย่างน้อยหนึ่งตัว ที่จะคีย์หาผลหาร เดี๋ยวที่กรณีที่บอกว่าไม่มีตัวเลขคีย์เดี๋ยวเราคิดกันอีกทีหนึ่งอ่ะผมใช้ do while do ทำอะไรครับ รับค่า x นะครับ รับค่า x เพิ่มค่า sum x บวกเท่ากับ x แล้วก็ i ที่เป็นตัวหารนะ บวกบวก แล้วก็ถามว่า รับค่า ch นะครับ ที่ถามว่ามีอีกไหม มีอีกหรือไม่นะครับ ให้ตอบ yes หรือ no นะครับ ตอบ yes หรือ no นะครับ แล้วก็จบลูปนี้นะครับ while นะครับทำในขณะที่คำตอบเป็น yes นะครับทำในขณะที่คำตอบเป็น yes ก็ทำในขณะที่ ch มีค่าเท่ากับ y อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าคำตอบเป็น no คุณก็แสดงจบเลยนะครับ แสดง แสดง sum อะไรครับ sum x หารด้วย i มันก็จะได้ค่าอะไรครับ ได้ค่าเฉลี่ยออกมานะครับ ได้ค่าเฉลี่ยออกมา แบบนี้เป็นต้น หรือ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ กรณีที่เป็นการคีย์ตัวนี้ ตัวนี้ครับ คีย์พิเศษนี้นะครับ ทางเลือกที่สองเทคคีย์เลขลบเก้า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 นะครับ ถ้าคีย์เลขลบเก้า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 ให้จบ รับค่า x if if x มีค่าเท่ากับลบเก้าเก้าเก้าเบรกนะครับเบรกมันก็จะมันก็จะมาตายอีกตอนหนึ่งมาตายอีกตอนหนึ่งคืออะไร ตรงนี้ถ้ารอบแรกแล้วเบรกเลยนะครับ ถ้ารอบแรกแล้วเบรกเลย i จะเป็นศูนย์ นะครับ รอบแรกเบรกเลย i จะเป็นศูนย์แล้วมันจะหารไม่ได้ มันจะ syntax error ตอนเอาไม่ใช่ syntax error มันจะขึ้น error ตอนที่มันแสดงผลนะครับ อย่างเช่น invalid value หรือ error ผลตัวคูณเป็นศูนย์ไอ้ตัวหารเป็นศูนย์แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือลักษณะของอะไรครับ นี่คือลักษณะของการเขียนโปรแกรมแบบเราไม่รู้จักจำนวนรอบที่ชัดเจนนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น for ถามก็ก่อนนะครับ ถามก็ก่อนว่ามันกี่รอบ แต่กรณีที่สองไม่ต้องถามเขา แต่มาถามข้างในว่ามีอีกไหม หรือใช้คีย์พิเศษว่าถ้าอยากหยุดให้พิมพ์เลขลบเก้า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 นะ เป็นแบบรู้กันเอง รับค่ามาปุ๊บ รับค่ามาปุ๊บ ถ้าพิมพ์เลขลบเก้าเก้าเก้าปุ๊บจบเลย โดยไม่ต้อง โดยไม่ต้องอะไรครับ มาทำคำสั่ง sum i บวกบวกหรือรับค่า ch ไม่ต้องแบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือสิ่งที่อะไรครับ นี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมลักษณะแบบนี้ได้นะครับ